เนี่ยดีแลนแบบจะเข้าไปด้วย
<laughs>
ใจดูสิ
แป๊บความรู้สึกตอนที่เราเห็นลูกครั้งแรกอะความรู้สึกเห็นลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิงครั้งแรกมันต่างกันไหม
โอ้คือคนแรกก็คือคนแรกแหละเพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับทั้งคู่แหละมันก็มีความตื่นเต้น คนที่สองก็ตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเป็นลูกผู้หญิงแน่ๆมันเป็น moment ที่พิเศษสุดๆแหละอะไรที่มันสามารถดูแล้วเป็นความทรงจำที่ดีได้แล้วก็อยากจะมีประสบการณ์ตรงนั้นแหละ
พ่อแม่ลูกของดีแลนกับพ่อแม่ลูกของเดมี่คือแบบเอ๊ะมันคือรูปเดียวกันหรือเปล่า
หรอเขาเกิดหน้าเขาเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเหมือนเป๊ะเลยค่ะ
กินจริงหรือเปล่า
มา
เดมี่กินอะไรก่อนดีคะลูกบางทีก็ถ้าไม่ปั่นก็เอา
กรอง
ใช่เราก็บีให้เขาจริงๆอย่างเดมี่อย่างเงี้ยเขาเอาหยิบทุเรียนให้นี่เขาจะกินเลยเดมี่
เฮ้ยเอาจริงดิอ้าปากแล้วอ่ะ
กิน
เฮ้ย สบายใจแล้วเรา นี่ นี่
เดี๋ยวรอมังคุดก็ได้
เฮ้ยหน้ายิ้มเลยอ่ะหน้ายิ้มเลยอ่ะเรา
ก็มีคนแนะนำมาว่าถ้าเกิด
นี่ไง
มีสองคนแล้วคนแรกอาจจะมีการน้อยใจนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขามีส่วนร่วมในการเลี้ยงน้องช่วยร้องเพลงให้น้องฟังเวลาเขาร้องไห้
แล้วก็ร้องเพลง
แล้วน้องเงียบไหมเวลาพี่ร้องเพลง
ก็เงียบ
บางทีก็ร้อง
หนักกว่าเดิม
แต่เขาก็มาหอมน้องทุกเช้าอะไรเงี้ยเขาก็รักน้องเขานะเพราะเราเหมือนเราบิ้วเขาไว้ว่าเดี๋ยวมีน้องมาแล้วดีแลนต้องช่วยแบบมีเลี้ยงนะอะไรเงี้ยก็พยายามให้ความสำคัญเขาอะไรเงี้ย
น่ารักเลี้ยงง่ายเอ็นดูอย่างนี้แม่จะเริ่มใจอ่อนเป็นคนที่สามยังไง ไม่เลยโอ้โห
แม่ปฏิเสธแล้วแต่พ่อพยักหน้าแบบนี้
พ่อได้แบบอยากมีคนที่สามมากไม่ไหวแล้ว
แต่แมทธิวไม่สามารถที่จะทำให้เขาใจอ่อนได้พยายามนะ
หัวเราะ
ไม่อ่อนนะแต่ว่าผมจะต้องใช้
ยังไง
ไม้แข็งแล้ว
ไม้แข็ง ไม้อ่อนไม่ได้ต้องใช้ไม้แข็ง
ใช้ไม้แข็ง
จะปั้มเมียแล้วไม่ทำนี่
นี่ เมียติดหมอนเลยอ่ะ เฮ้ยเขาทำอะไรกันหรอ ไม้แข็งอ่ะ
ทะลุทะเลมีเฮถล่มทลายพี่
โอ้ย
ฉันแบบว่าอ่านแฮชแท็กแล้วมันนึกภาพแบบเห็นภาพยังไงก็ไม่รู้
ทะเลถล่มทลาย
ก็แบบเฮไปที่ทะเลอะไรอย่างนี้แต่ว่าแต่ไม่ได้มี
อารมณ์พาไปอารมณ์มันพาไปมันก็สนุกยิ่งมีลูกก็เพิ่มสีสันนะผมว่าจากที่เราอยู่กันมานานแล้วก็อาจจะมีความจืดมีอะไรแบบลดลงบ้างแต่ว่าการมีลูกเพิ่มสีสันเพิ่มกิจกรรมอะไรที่เราต้องอย่างที่ทราบกันคือมันก็หนักมากแหละมันเหนื่อยมากบวกกับการที่เราจะต้องทำงานด้วยแล้วก็รับผิดชอบสิ่งอื่นๆด้วย
คนที่สาม
มันยิ่งเหนื่อยครับต้องแบ่งเวลาให้ดีครับแล้วก็เป็นคนที่แบบดีแบบนี้แหละฮะ
นี่แน่
นะ
Number three number three
ไม่ได้
อวยซะขนาดนี้แล้วอวยขนาดนี้แล้ว
นี่จะเป็นมิติใหม่ในการสัมภาษณ์คุณจะมีลูกใน
รายการเลยเหรอ
อันนี้เราก็เป็นเกียรตินะคะเราไม่ติดอะไร
ชื่อน้องโพลี
เก้าแท
ก็จริงๆคืออย่างที่แมทธิวว่าชมลิเดียแหละก็คือว่าในความเป็นเมียในความเป็นแม่ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบนะคะ
จะไปไหนอะลูก เชื่อมันก็ต้องมีหลาย ๆ อย่างนะในการเติมความหวานอะไรตลอดเวลานะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ผู้หญิงไม่ต้องแบบว่าอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าขอให้กลิ่นตัวเนี้ย หอม
อ๋อ
อื ม
เรื่องกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญ
ถูกนะอันนี้ถูกต้อง
สำคัญมาก
เนาะเพราะมันเป็นเสน่ห์เนาะ
ใช่
จริงๆแล้วผมว่ามันทุกคนแหละฮะก็คือต้องมีกิจกรรมทำต้องมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในแต่ละวันแต่ว่าถ้าเกิดเรามีตัวช่วยที่ทำให้เรารักษาความหอมความหวานนะฮะความเป็นสาวสวยเปรี้ยวนิดๆอยู่ทุกวันนี้นะ
นี่
มันจะดีมากๆเลยต่อคนที่อยู่รอบข้างเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วปกติคนต้องคิดว่าเฮ้ยเหม็นเหงื่อเหม็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ยิ่งออก
อ่า
อืม
ยิ่งหอม
อ่า
น่า ไอ้ยะ
พูดเลยนะคะ
ยังไงวะ
นี่บิ้วตัวเองนะเนี่ย
พูดเลยนะคะ ว่าสามีเขาดูหื่นหื่น
บิ้วเอง เดี๋ยว
เขาพยายามทำอะไรเมียเขาในรายการเรา
ยัง ง่ายๆเลยเราเคยบอกกันไปหลายรอบแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาดามฟินนี่นะทำให้คนนี้เป็นคนแบบนี้ช่วงนี้นะฮะ
ถูก
หวั่นเกรงผัวเขา เหมือนผัวเขาพยายามจะขย้ำตลอดเลย
นี่
สงสัยจะทานทนกลิ่นไม่ไหว
เออ
ไม่กล้าหลับก่อนเลยทุกคืนนี้
เหรอ
ปล่อยให้ผมหลับก่อน ทำไม
แสดงกลิ่น
ง่วงก็นอนสิง่วงก็นอนไปเลย
แสดงว่าลิเดียไม่กล้านอนเลยอ่ะพี่แมทหลับไปเลย
ถูกลอง
กลิ่นคุณเย้ายวนมาก
กินดีจริงครับนี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น Summer Collection ค่ะ แล้วก็อย่างที่
ครับ
ค่ะ
บอกก็คือเป็นกลิ่นใหม่กลิ่นใหม่
เป็นสารกลิ่นพิเศษ
ซึ่งก็สามารถไปผสมกับกลิ่น original ได้ด้วย อีกทั้ง
ค่ะ
3 สีก็รวมแล้วนี่น่าจะผสมกันได้ combination แบบเยอะมากนอกจากน้ำหอมเนี่ยก็จะมีตัวโลชั่นด้วย
combination แบบเยอะมาก เยอะ
ซึ่งโลชั่นเนี่ยก็คือสามารถเอามาใช้ทาก่อนได้ แล้วก็ฉีดน้ำหอมตามมันก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานค่ะ
อื ม
ผสมกันได้
ควบคู่กันไป
ให้แม่ฉีด
ลองมานี่
จึ้ง
ชอบนะสีฟ้า
คือผู้ชายก็ใช้ได้ใช่ไหม
ผู้ชายได้ครับ
ใช่ แต่จะบอกว่าฉีดกลิ่นเดียวกันเนี่ยกับตัวเดียวกับตัวพี่แมทมันก็จะออกมาเป็นกลิ่นที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะทำปฏิกิริยากับเหงื่อของเราอะค่ะ
จะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะอยู่ได้ทั้งวันครับเป็นมาตรฐานสากลเลย
ค่ะ
ของปลอมเยอะมากก็ถ้าของแท้เนี่ยก็จะมีแค่ไซส์นี้
เออใช่
ค่ะ
ไซส์เดียวเท่านั้นคือของปลอมตอนนี้ก็จะมีแบบเป็นไซส์เล็กไซส์อะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะคะเอาโปรโมชั่นพิเศษของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ เซตนี้เลยนะคะ ก็จะได้น้ำหอมใหม่นะคะสามกลิ่นเป็นกลิ่นใหม่ของ
กลิ่น
summer แล้วก็จะได้โลชั่นด้วยอีก2ค่ะ
เออ
วันนี้พิเศษ1,000 กว่าเท่านั้นนะฮะ Line @fin56 นะครับผมบ้านเราร้อนๆยังไงเหงื่อก็แตกนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ต้องมีครับ